ความสำเร็จที่กำลังจะเข้ามาเยือนคุณ ความสำเร็จอะไรคะที่กำลังจะเข้ามาเยือนดวงชะตาของคุณ เดี๋ยวเรามาให้พี่ไพ่สำรับนี้นะคะ บอกว่าความสำเร็จอะไรนะที่กำลังจะเข้ามาเยือนดวงชะตาของคุณ สวัสดีทุกๆท่านด้วยนะคะ ที่เรามาเจอกันในวันนี้ ความโดดเด่นของคุณก็คือคุณนะคะ เป็นคนที่มีความตั้งอกตั้งใจในการทำงานมากๆ ถ้าคุณตั้งใจจะทำงานอะไรแล้วอ่ะคุณจะให้เต็มร้อยกับงานชิ้นนั้นเลย เป็นคนที่วางแผนการงานดี มีทัศนคติในการทำงานดีมากๆ และเป็นเป็นคนที่มองการไกลนะคะ มองการขาดน่ะ ถ้าคุณคิดจะทำอะไรสักอย่าง คุณจะเป็นคนหนึ่งที่ค่อนข้างหาข้อมูลนะคะ ได้เป็นอย่างดีเลย เป็นคนมีความรอบคอบนะคะ ในเรื่องการหาข้อมูล แม้กระทั่งการหาฐานลูกค้านะคะ คุณน่ะจะได้รับความสำเร็จในทุกๆด้านนะ เหมือนคุณไปออกศึกแข่งขันการงานการตลาดกับใครมา แล้วสิ่งที่คุณทำนะคะ จะสำเร็จและจะโดดเด่น ผลงานของคุณจะโดดเด่นมากๆ ผู้คนจะให้การยอมรับนะคะ ตอบรับในผลงานของคุณ และความเก่งกล้าสามารถของคุณ ความเป็นคุณนะคะ จะทำให้คนยอมรับ แล้วก็สิโลลาภคุณโดยที่ไม่มีข้อขัดแย้งใดๆทั้งสิ้นเลย ความสำเร็จทั้งเรื่องการงานของคุณจะโดดเด่นมากๆเลย ถ้าคุณทำงานอะไรอยู่ตอนนี้นะคะ แล้วคุณคิดว่าเฮ้ยมันจะประสบผลสำเร็จหรือไม่ ขอให้คุณนะคะ ทุ่มเทกำลังใจกำลังกายของคุณนะคะทำได้เลย คุณมีศักยภาพมากๆ มากกว่าที่คุณรู้ตัวเองนะคะ แล้วคุณจะดึงออกมาได้อะทำผลงานที่ประจักษ์ต่อสายตาผู้คนนะคะ ว่าคุณมันเก่งมันแน่นอนมากๆการงานของคุณจะประสบความสำเร็จนะคะ โอ้โห สติง ความเข้มแข็ง คุณเป็นคนหนึ่งนะ ที่มีความเข้มแข็ง เออ แล้วก็มีความสามารถมากๆเลย ไม่ย่อท้อนะคะ งานหนักเอา งานเบาสู้ เป็นคนที่มีความอ่อนน้อม นอบน้อมอยู่ในตัว เป็นคนที่ให้เกียรติตัวเอง ให้เกียรติผู้อื่น แต่ก็มีศักยภาพในตัวเองสูงมากๆในความอ่อนน้อมของคุณน่ะ คุณมีราชสีห์นะคะ ที่ฝังอยู่ในตัวคุณน่ะ ศักยภาพของคุณน่ะ มันโอ้โหร้ายกาจมากๆเลยนะคะ แค่คุณคิดจะทำ คุณคุณคิดเลยว่าคุณอาจจะต้องทำได้ และคุณทำให้ได้ ทุกอย่างที่คุณทำ คุณมุ่งหวังไปที่ความสำเร็จเท่านั้นน่ะ คุณจะไม่ยอมให้ความฝัน ความฝันและการลงมือทำของคุณมันพังทลายเป็นเด็ดขาด แล้วการที่คุณคิดแบบนี้นะคะ ถึงทำให้คุณอะไม่แพ้ค่ะ คุณจะเป็นผู้ชนะในทุกๆการงานที่คุณลงมือทำ ผลออกมาผลตอบรับออกมาคือความสำเร็จนะคะ การเฉลิมฉลอง คุณมีทั้งความอ่อนหวานอ่อนโยนที่ตุ๊กบอกนะคะ แล้วก็มีความเข้มแข็งในตัวเป็นอย่างมาก คุณบุกงานบุกเบิกงานอะเออเป็นคนที่เก่งนะคะ สู้งาน และไพ่สองใบนี้จะบ่งบอกว่าคุณจะมีความสำเร็จในเรื่องการงานเป็นอย่างยิ่ง คุณจะมีนะคะ โชคลาภวาสนาทางด้านการงานนะคะ การงานมั่นคงมั่งคั่ง การเงินของคุณก็จะดีขึ้นด้วยนะคะ ไพ่ไปต่อไป King of Coin โอ้โห การเงินของคุณค่ะ การงานของคุณนี่แหละจะส่งเสริมให้การเงินของคุณดีขึ้นมากๆเลย งานของคุณนะคะ ที่คุณทำอ่ะ คุณอาจจะเป็นเจ้าของกิจการส่วนตัว หรือทำงานอะไรที่เกี่ยวกับการใช้ความสามารถนะคะ พัฒนางานของคุณน่ะ จะจะประสบผลสำเร็จมากๆ จะทำให้คุณได้เงินแบบกอบโกยได้เลยนะ เป็นก้อนเป็นกำเลย สำหรับผู้คนที่เป็นลูกน้องนะคะ หรืออยู่องค์กรต่างๆ คุณก็จะได้แบ่งปันนะคะ ในเรื่องของผลงานคุณนะคะ อาจจะได้เงินเพิ่มประมาณนี้นะ แต่ถ้ามองดูว่าคุณเป็นเจ้าของกิจการ หรือคุณทำงานอะไรที่เกี่ยวกับกิจการตัวเองนะคะ มันจะกอบโกยเงินเข้ากระเป๋าคุณเยอะมาก คุณจะเป็นคนนึงนะ ที่มีดวงที่จะเป็นเจ้าของกิจการนะคะ แต่ถ้าคุณน่ะอยู่ในองค์กรใดๆอ่ะคุณจะทุ่มเทกับการทำงานมากๆเลย คุณจะส่งเสริมให้องค์กรนั้นน่ะ มีความเจริญรุ่งเรืองนะคะ มีเงิน เออ แต่ตัวคุณน่ะจะได้การแบ่งปันมาอีกครั้งหนึ่ง จริงๆอ่ะศักยภาพของคุณอ่ะต้องทำอะไรที่เป็นของตัวเองได้นะคะ บางผู้บางคนทำแล้วทำกิจการที่เป็นของตัวเอง ทั้งมีงานประจำแล้วก็ทำกิจการเพิ่มนะคะ ซึ่งเป็นผลดีมากๆเลยนะ ถ้าผู้ผู้ใดที่ยังไม่กล้านะคะ คุณจงเชื่อในศักยภาพ เชื่อในความสามารถของคุณว่าคุณทำได้ และสิ่งที่คุณทำอ่ะจะทำให้คุณกอบโกยเป็นเงินเป็นทองได้อย่างมหาศาลเลยนะคะ ราชินีเหรียญเนี่ยเป็นผู้หนึ่งนะ ที่มีการเป็นคนที่มี การวางแผนทางด้านการเงินนะคะ การใช้ชีวิต เป็นคนที่มีระเบียบในทุกๆอย่างอะค่ะ ไม่ว่าจะเป็นระเบียบในการ เอ่อ งานบ้าน เอ่อ ประมาณเนี้ยนะคะ แล้วก็ระเบียบในการใช้เงิน หาเงิน เอ่อ มีระเบียบในการจัดสรรในเรื่องการงานเป็นอย่างดีเลย และเป็นคนหนึ่งนะที่มีจิตเมตตาชอบแบ่งปันชอบให้ เป็นคนที่มีจิตกุศล ต่อไปนี้นะ ถ้าเกิดคุณนะคะทำอะไรอยู่ทำงานอะไรอยู่ จะประสบผลสำเร็จเป็นอย่างยิ่ง และจะทำให้คุณนะได้เงินก้อนใหญ่ก้อนโต มีความมั่งคั่งมั่งคงนะคะ ในอาชีพการงานของคุณเป็นอย่างยิ่งเลย ไพ่ไปต่อไปนะคะ Seven of Cups บ่งบอกว่าคุณเป็นคนที่ค่อนข้างมีจินตนาการที่สูงมากๆ และเป็นคนที่สามารถทำอะไรได้หลายๆอย่างในเวลาเดียวกัน ความคิดนะคะของคุณน่ะ ถ้าคุณลงมือทำนะ คุณทำได้ คุณทำได้ทุกอย่าง และทุกอย่างจะทำให้คุณเป็นเงินด้วย ถ้าคุณคิดแล้วคุณไม่ลงมือทำ มันก็เป็นแค่ความฝันที่ไม่เป็นจริงนะคะ มันเป็นการมโน เออ ไพ่สามใบนี้บ่งบอกว่าสิ่งที่คุณคิดที่คุณจินตนาการและวางแผนไว้ ถ้าคุณลงมือทำนะคะ การงานจะประสบความสำเร็จ การเงินจะมั่งคั่งมั่งคง ขอให้คุณจงเชื่อใจและเชื่อศักยภาพของคุณว่าคุณทำได้และคุณทำได้ดีมากๆด้วย ต่อไปนี้นะคะ ถ้าคุณกล้าที่จะทำ กล้าที่จะทดลองนะคะ สิ่งใหม่ๆบ้างเนาะ อืม อย่า อย่าจมอยู่กับอะไรอย่างเดียวนะคะ ถ้าคุณลองทำดูอ่ะ คุณจะพบว่าตัวเองเก่ง มีความสามารถ และคุณยังประสบความสำเร็จได้อีกนะคะ การที่เราหยุดพัฒนาตัวเองและอยู่กับที่อ่ะ มันเป็นการสูญเสียโอกาสมากๆนะ ถ้าคุณจะรอความร่ำรวย แต่คุณยังอยู่กับที่ ไม่พัฒนาตัวเองนะคะ ไม่หาอะไรมาเสริม ไม่ลองทำสิ่งใหม่ๆ ไม่ได้ดึงศักยภาพ ไม่ได้ใช้ศักยภาพที่คุณมีอยู่ คุณก็อยู่ บอกเลยว่าคุณก็อยู่กับที่ ความสำเร็จ ความเจริญรุ่งเรืองของคุณ มันก็ค่อนข้างจะตันนะคะ ถ้าคุณลองทำอะไรใหม่ๆดูบ้าง สรรหา ใช้จินตนาการ ใช้ความสามารถ เชื่อใจตัวเองนะคะ ว่าคุณทำได้ คุณเก่ง แล้วคุณจะทำได้นะคะ นั่นแหละถึงจะทำให้คุณมีเงินเพิ่มนะคะ ทำให้คุณประสบความสำเร็จในด้านการงานของคุณอย่างเด่นชัด คุณจะได้เก็บกอดเงินน่ะ กอบโกยเงินนะคะ นั่งอยู่ในบัลลังก์ราชินีถือเงิน เออนะคะ ถ้าคุณยังเป็นลูกน้องอยู่และทำงานอย่างเดียว ตุ๊กบอกเลยว่าคุณจะทำให้ที่นั่นล่ะค่ะ ทำให้องค์กรของคุณน่ะมีความร่ำรวย แต่คุณก็จะได้ส่วนแบ่งอันเล็กน้อย อาจจะถือว่าเยอะสำหรับคุณนะ แต่จริงๆแล้วคุณได้ส่วนแบ่งอันเล็กน้อยมากๆ ถ้าคุณทำอะไรที่เป็นของตัวเองนะคะ คุณจะได้หยิบจับเงินก้อนใหญ่ก้อนโต แต่คุณต้องทำอะไรที่เป็นสิ่งที่คุณถนัดนะคะ และเป็นสิ่งที่คุณรัก คุณจะยิ่งมีความทุ่มเทนะคะ และมี passion มากๆเลย เลือกในสิ่งที่คุณรัก เชื่อในความรู้สึกตัวเองนะคะ แล้วคุณจะเจอนะ โอ้โห Five of Wands ถ้าคุณนะคะ มัวแต่ลังเลใจ มัวแต่กลัวนะคะ คุณก็จะอยู่กับที่อย่างที่ตุ๊กบอกเนาะ บางคนทนอยู่กับความวุ่นวายนะคะ ทนอยู่กับปัญหา ทน ทน ทนอยู่นะ แล้วคุณบอกว่าเมื่อไหร่คุณจะเจริญ ก็คุณยังทนอยู่กับปัญหา ทนอยู่กับความวุ่นวาย ทนอยู่กับอะไรที่มันจำเจนะคะความเจริญมันก็เห็นได้ยากจริงๆ ถ้าคุณแค่ก้าวออกมาและลองทำสิ่งใหม่ๆ กล้าที่จะเผชิญหน้ากับสิ่งใหม่ๆอ่ะ คุณจะได้เป็นควีนถือเหรียญนะคุณ ความร่ำรวย ความมั่งคั่งมั่งคงนะ ความเข้มแข็งศักยภาพของคุณ เนี่ยการงานสำเร็จนะคะ แล้วก็คุณเป็นคนที่มีพรสวรรค์มากๆเลย แค่คุณยังไม่กล้าสำหรับบางผู้บางคนสำหรับบางคนก็คือลุยค่ะ ลุยแล้ว ถ้าคนที่ลุยแล้วนะคะ แล้วเริ่มทำกิจการหรือทำอะไรอยู่บอกเลยว่า กิจการของคุณจะประสบความสำเร็จไพ่ The Sun ขึ้น โอ้โห ให้เป็นไพ่ปิดจบไปเลยค่ะ ความสำเร็จความเจริญรุ่งเรืองนะคะ ดอกทานตะวันเนี่ยหมายถึงความโชคดี พระอาทิตย์แสงส่องมาที่ดวงชะตาของคุณแล้วอะความมั่งคั่ง ความมั่นคง ความสำเร็จ ความเจริญรุ่งเรือง ต่อให้คุณทำอะไรนะคะ คุณจะพบกับความสำเร็จ และความสำเร็จในเรื่องการงานของคุณจะทำให้คุณนะคะ มีการเงินที่ดีและมั่นคงมากๆ หน้าไพ่ก็คือบอกว่าให้คุณจงเชื่อใจในศักยภาพและความสามารถของตัวเอง และออกเดินทางนะคะ มุ่งสู่ความสำเร็จของคุณได้เลยค่ะ การงานมั่นคง การเงินมั่งคั่ง นี่แหละดวงชะตาของคุณผู้ที่กล้า